Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมากินผัดมาม่านะจ๊ะ ผัดมาม่า สองซอง แล้วก็ใส่หมู แล้วก็ใส่แฮม ใส่ กะหล่ำปี แล้วก็ใส่ อะไรไม่รู้ ลูกอะไรไม่รู้ ไข่ไข่บวบ <laughs> มากินด้วยกันเด้อ อร่อย หิว ไม่รู้จะทำคลิปอะไร ก็เลยทำคลิปนี้นะคะ มากินด้วยกันนะคะ มา อ่า ผัดเองกินเองจ้า หลังจากเล่นหิมะหนาว <laughs> หิว หิวจ้าทุกคน อืม อืม อร่อย ทำเองอร่อยเองจ้า มากินดูกันนะ ร้อนๆอยู่เลย อืม อืม อ๋อ ร้อน <laughs> ตอนผัดหิว ไม่ทันได้ถ่ายวิดีโอจ้ะ อืม อืม อร่อยอร่อย รอบหน้าจะเอากุ้งมาใส่อีก รอบนี้เราหิว อืม อืม น้ำมะพร้าวจ้า ซื้อวันนั้นนะ อร่อย กินต่อ หิว หิวเหรอ อืม กินในการเด้อ มา อร่อยจ้าทุกคน อืม อร่อย หมดแล้ว วันนี้ขี้เกียจทำกับข้าวก็เลยกินมาม่าจ้าทุกคน ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ของหนูนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า อิ่มแล้ว <laughs> ไปได้อิ่มแล้วจ้า บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า จะเอาของอร่อยมาให้กิน อีก เดี๋ยวรอบนี้ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่เป็นมาม่าแต่ก็หมด